ต้นหมากคล้ายพญานาคเจ็ดเศียรโผล่หลังไปไหว้พ่อปู่ศรีสุโธ ขอหวยแห่ส่องเลขบ้านให้โชคหลายงวดติดสวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ หลังจากเจ้าของบ้านนะคะเดินทางไปขอโชคขอลาภพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมาที่ เกาะคำชะโนดปรากฏว่ากลับมานะคะที่บ้านนี่มีต้นหมาก โผล่ขึ้นมาเป็นคล้ายกับเศียรพญานาคเลยนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ อยู่ที่อำเภอกระบินบุรีตำบลเมืองเก่านะคะ นางวิลาดาเหลืองดำรงนะคะอายุ61ปีนะคะเป็นเจ้าของบ้านนะคะ บอกว่าพบต้นหมากที่ปลูกไว้บริเวณหน้าบ้านนะคะ แตกยอดออกมาคล้ายกับเศียรพญานาค7เศียรเลยนะคะสร้างความประหลาดใจยิ่งนักนะคะ หลังจากเธอบอกว่าเธอ ไปไหว้พ่อปู่ศรีสุโธ ที่เกาะคำชะโนดมานะคะจากนั้นก็มีเรื่อง ดีๆเข้ามาตลอดนะคะ ต้นหมากก็มีลักษณะคล้ายเศียรพญานาคนะคะแล้วก็เธอบอกว่าเธอได้โชคหลายงวดแล้วนะคะ รวมไปถึงชาวบ้านด้วยนะคะแล้วก็พบว่ามีสิ่ง แปลกๆปรากฏที่ ต้นหมากนะคะออกดอก แล้วก็เหมือน เศียรพญานาค7เศียรนะคะสร้างความฮือฮาให้กับผู้ที่พบเห็นนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะก็มักมีชาวบ้านแอบมาส่องเลขที่บ้านอย่างไม่ขาดสายเลยนะคะเพราะเชื่อว่า เลขที่บ้านดังกล่าวต้องเป็นเลขมงคลนะคะ เพราะว่ามีพญานาคมาโปรด ชาวบ้านเขาว่าอย่างนั้นนะคะ โดยนางวิลดายังเล่าอีกว่าหลังจากไปไหว้พ่อปู่ศรีสุโธที่เกาะคำชะโนดมาก็มีโชคมีลาภตลอดนะคะขายของก็ดีขายครึ่งวันก็หมดแล้วส่วนเพื่อนบ้านที่ไปไหว้พ่อปู่ศรีสุโธด้วยกัน ก็ถูกเลขเด็ด3ตัว ถูกไปถึง10คู่เลยนะคะ ส่วนต้นหมากที่อยู่หน้าบ้านนั้นนะคะหลังจากกลับมาขายของนะคะไม่รู้ว่ามีอะไรดลใจให้มองดูที่ต้นหมากก็พบสิ่งประหลาดนะคะเธอบอกว่าคล้ายเศียรพญานาคเชื่อว่าพ่อปู่ศรีสุโธมาให้โชคลาภถึงบ้านนะคะ ส่วนเลขเด็ดที่จะเสี่ยงในงวดนี้ก็เป็นเลขบ้านของเธอนั่นเองนะคะ แล้วก็เลขอายุของเธอนั่นเองนะคะเธอบอกอย่างนี้นะคะแน่นอนนะคะบรรดาคอหวยนี่2เลขบ้านนะคะนั่นก็คือเลขบ้านนี้นะคะ 95/1 นะคะนี่เลยนะคะแล้วก็มีข้อความกำกับว่ามั่งมีสีสุขนะคะ โดย นางวิลาดานี่นะคะ อยู่ที่บ้านเลขที่ 95/1 หมู่ 17 นะคะ อายุ 61 ปีนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เรื่องแปลกๆต้นไม้แปลกๆคล้ายเศียรพญานาคนี่ ก็มีมาให้เห็น แล้วก็คนไปตีเลขเด็ดเป็นประจำนะคะ นี่เลยนะคะ มองแล้วมันก็คล้ายเศียรพญานาคจริงๆนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ว่ากันว่าเลข 95 กับ 1761 นี่เกลี้ยงแผงเช่นกันนะคะ นี่เลยนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะ